สวัสดีค่ะ
ฉันเป็นลูกค้า VIP ของที่นี่ค่ะ เอาน้ำมาเสิร์ฟให้ฉันหน่อยสิ
ได้ครับคุณผู้หญิง นี่ครับ
ขอบใจจ้ะ
แล้วเดี๋ยวคุณเจพลอยหัวหน้าทีมของเราเนี่ยจะเป็นคนแต่งให้เองกับมือเลยนะ
แต่งแบบไหนดีคะ
อย่างฉันอ่ะจะต้องแต่งแบบแพงๆเท่านั้นแหละ แต่งถูกๆแบบเนี้ยหน้าฉันคันอ่ะ
อ๋อ งั้นแต่งแบบไอดอลเกาหลีไหมคะ กำลังเป็นเทรนด์เลยค่ะ
ฟังดูเข้าท่านะ แต่งให้ฉันสวยๆล่ะ ฉันจะได้มาใช้บริการบ่อยๆ
ได้เลยค่ะคุณผู้หญิง
สวยมากค่ะอุ้ย
ทำผมให้หน่อยสิ
ได้จ้ะเดี๋ยวรอดู finish look ทีเดียวเลยเนาะ
ทำตัวสบายๆเลยค่ะ หลับตาหน่อยค่ะ
อุ้ยหลับตาไว้นะคะอย่าเพิ่งลืมตานะคะฉีดน้ำแร่ค่ะน้ำแร่เข้าตานะคะ
เสร็จแล้วค่ะ ชอบไหมคะ
พวกแกทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง
แล้วตอนที่ทำกับคนอื่นล่ะ เคยคิดถึงความรู้สึกคนอื่นบ้างไหม
เนย
ทำยังไงก็จะได้แบบนั้นกับตัวเองแหละค่ะ
นี่คุณน้องแต่จะว่าไปเนี่ยลุคเนี้ยดูเหมาะกับคุณน้องมากแบบเกาหลีอุ๊ยเกาหลีอะค่ะ
เจ๊ส่งแขกจ้า
ได้จ้า ออกไป